สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ครูออนค่ะจะมาเน้นย้ำกำหนดการนะคะวันนี้ครูออนจะมาเน้นย้ำกำหนดการการรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนชั้นป.1 ในห้องเรียนปกติค่ะ ซึ่งหลายท่านก็ได้ถามเข้ามานะคะ อาจจะลืมๆกันไปบ้างที่พูดมาในคลิปที่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คลิปนี้จะมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะกำหนดการรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนใหม่ในชั้นป.1 วันที่ 18 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายนค่ะ รับใบสมัครได้ที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ในวันและเวลาราชการค่ะ คือ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ มาติดต่อรับใบสมัครได้เลยค่ะ ส่วนวันที่ 16 เมษายน ถึงวันที่ 20 เมษายน เป็นวันรับสมัครค่ะ ก็ให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองนำบุตรหลานของท่านมายื่นใบสมัครได้เลยที่โรงเรียนโดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ และวันที่ 22 เมษายน ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์จับฉลากนะคะ 22 เมษายน ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์จับฉลากค่ะ วันที่ 24 เมษายน เป็นวันจับฉลากค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะ พร้อมทั้งประกาศผลแล้วก็รายงานตัวในวันนั้นเลยค่ะ วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันมอบตัวนะคะ ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ และนี่ก็คือกำหนดการรับนักเรียนเข้าเรียนใหม่ในชั้นป.1 ในห้องเรียนปกติ โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะ และขอย้ำนะคะว่าในวันจับฉลากนั้นกรุณามาให้ตรงเวลานะมาก่อนเวลาจะดีมากมาเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเวลา 9 นาฬิกาเป้งเนี่ยเขาจับฉลากเลย ถ้าเรามาไม่ทันนะคะเขาจะนับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็หมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์ในการพลาดโอกาสไป ขอเน้นย้ำนะคะขอให้เตรียมตัวมาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ รักทุกคนนะคะ บุตรหลานของท่านก็คือบุตรหลานของเราค่ะ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจเรานะคะ ถูกใจให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูออนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในช่องครูออน Channel นี้นะคะครูออน Channel ช่องนี้มีความคิดเห็นประการใดให้คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ค่ะ กดกระดิ่งกริ๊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 งนะคะ เพื่อที่ว่ามีข่าวสารใหม่ๆ จะได้ถึงมือท่านอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ